บา นี้ ใน ตอนนี้ก่อนสิไก่ นอกันนี้ก็บ่มี อย่างแล้วเสียแถมพรสอนสูงอานิสงส์ส่งให้ แม่จ๋าเจ้า ว่าผู้ตายโลกเมียน้อง นะคุณแม่จ๋าราชประสิทธิ์คอยนี่แล้ว แม่ได้ตายโน ให้นากายาเจ้า ถือไฟ เผาอย่างจุดจี บัดนี้น้อมีตั้งแต่อัฐิเหลือแต่หู ไทยเจ้าพ่อให้ห่วงลูกเต่าหลานหน่อยได้ลำเยียงคุณเมตจา คอยนี่แล้ว แม่เอ๋ยแม่ บาดบ้านเพื่อไปให้กะยังโห ว่าเต่ามาโนอีแม่บาดบ้านเพื่อไปนา กะยังโห เต่าโคง บาดบาดดวงมีนยาน เจ้า คุณเมตตาราชประสิทธิ์คอยนี่แล้ว บาดเมตตายนอไปแล้ว อยู่ใส่น้องมีเสรี คอยมือนั่นมือนี้แม่นคอยแล้ว กับเป้าได้ มองข้างขวามองข้างซ้ายมีแต่หน้าเอื้อย น้องจากว่าแม่สิไปใส่คำเลี้ยงลุงกะคงมีลูกคิดน้ำบ่มีแล้ว แม่แม่ไปอยู่ใส่แล้วบ่เห็นแววบ่เห็นไง สั่งมา ป่า ลูกเต้าไว้ให้ไทย บ้านเพิ่นนั่งมอง เมื่อนิญาติพี่น้องลูกหลานเตียงกองบน มีพาเวนในยอมาเท เชิญดวงวิญญาณ เจ้า คนแม่จ้าเออ แม่ เอ๋ยแม่ คิดฮอดเด้คิดเห็นข้าวแต่ข้างมีชีวิตนำกัน แม่เอ๋ยบัดนี้ตายนอนี้ไก่ฝากแต่คุณ ความดี ไว้ พระคุณแม่ ลำฟ้า มหาสมุทรพระคุณแม่ สูงสุดมหาศาล พระคุณแม่ ล้นฟ้า สุธา ทานใคร จะปานแม่ ของฉันนั้นไม่ มี คุณแม่จ๋าเออ แม่ เอ๋ยแม่ ให้เจ้ามาสาเด้อให้แม่มานอกินข้าวในภาเวน ลูกสาวลูกชายเจ้า ได้ตุกเต็ง มีทางเกียงน้องพอมาต้มของหวานสมดอกโสดเนียวนะเลี้ยวละว่า มาสา เด้อ แม่ เอ๋ยแม่ ข้ามเจ้าโยภาเพื่อในแม่อวยขึ้นกาอย่าได้ไปลา หลับที่บนทางนี้ธรณีทางใต้ไขประตูเปิดปองสูงเอาดวงวิญญาณคุณแม่จาราชประสิทธิ์คอยนี้ให้แม่ฟ้าวดอกเต้ามา ว่ามาสาเด้อคันเดือนมืดมืดแล้วนี่ให้แม่ขี่มาซ้ำดอกมาเด้อท่านเดินเอาไม่เจ้าขี่มาพายกายน้ำนูนเจ้า ไว้ไว้ ท่านเมียนมาเตเทไตอย่าฆ่าพื้นแผ่นดินเฮาเมื่อญาติพี่น้องลูกหลานข่าวมาหมดญาติกาวงวานได้เล่าขานเพียงพร้อม นะดวงวิญญาณคุณเมตตาราชประสิทธิ์มาสา เดือ มาตามเสียงของ ที่เชิญดวงวิญญาณอื่นเอาขวัญแม่จ๋าเอ้ยข้ามัวเฮือนมาไว้ ไว้มวนโมญาติพี่น้องลูกหลานเจ้าให้เตรียมฝ่ายผูกแขนให้เจ้าเตรียมนอเอาฝ่ายไม่ค้ำเคียนคาแน่หรือผูกเอาขวัญผูกเอาดวงวิญญาณคนเมตตาราชประสิทธิ์นี้ดอกนอนน้ำสากรมืออื่นเศร้า ทอดทานแล้วแม่จาราชประสิทธิ์เจ้าจังคอยคืนนะ สาธุเด้อถ้าหากมีชาติหน้า พาดแขน พาด ผู้ชายจังผูกผู้ยิ่งพาดเอา สาธุเด้ อถ้า หากมีนอชาตินาอนาคตาชาติใหม่ ให้ได้มาพบพลอยมารวมห่วมสกุลนะสำหรับชาตินั้นก็ได้ห่วมสกุลโกพญากรรมได้ย่อยกเอาเมตาไปไกลแล้ว ละขอให้มียันเกี่ยวมารับเอาดวงวิญญาณให้น้ำส่วนดอกน้ำสวงขึ้นสวรรค์ทองไปยุงยง ยงยงยงทุนละเด้อเมียเอ้ยอย่ามี เศร้า ว่าเก้ามองใส ห้อง ห้อง โอ้ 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 เอ โอ้ เอ โอ้ โอ้โอ้ย เอ โอ้โอ้ อืม นอ